มีนงขี่นงขี่นกอะไรก็ไม่รู้แบบ งงมาก เฮ้ย แล้วอูฉิงอูฉิง
ผมตีบอสก่อนเผื่อเวลขึ้น
อูฉิงแว้นรถตามเราตั้งแต่ตอนไหน ไหนไหนลองดิ
รถ รถอะไรรถอะไร
เฮ้ย อูฉิงแว้นรถอ่ะ
มันจริงอะ
ดูดิแว้นตามจริงด้วย ขอมองมุมกว้างเลยอยากรู้ว่าเขาแว้นอะเร็วขนาดไหนโอ้โหเอ้ยเวอร์มาก อูสิงแว้นรถอะ โห สวยสุดๆอะขอนั่งหน่อยอยากแบบ moment อยู่ในหนังจีน เออ อูชิงนายจะเหยียบหัวเราอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ นายทำอะไรเนี่ย โอ้หล่อด้วย ฉันซึมว่ะ ทุกคนอูชิงตามไม่หยุดเลย ตามขนาดนี้